สำหรับคนบางคนนะครับการสัมผัสธรรมชาติทําได้โดยการไปตั้งแคมป์เท่านั้นแต่สําหรับแค่คนต่อไปของเราไม่เพียงเขาจะอยู่ในป่าเท่านั้นแต่เขายังมีสไตล์อีกด้วยละคุณเอ้ยในป่าที่ชุ่มชื้นและเขียวขจีของพอร์ตแลนด์ออริกอนเป็นบ้านที่บ้านถูกห้อมล้อมด้วยป่าที่สวยงามมันถูกสร้างขึ้นโดยนักดนตรีและคนรักวายที่อาศัยอยู่ที่นี่เป็นชายผู้อาศัยร่วมกับธรรมชาติ สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับยินดีครับยินดีที่รู้จักนะครับแหมว้าวรู้อะไรไหมบ้านคุณเนี่ยแหมมันยอดเยี่ยมจริงๆฮะขอบคุณครับและอีกอย่างนะทางเข้าบ้านก็สุดยอดมากเลยผมรู้สึกได้ทันทีที่ผมเดินเข้าประตูนี้มาฮะเข้าไปได้ไหมครับเข้าไปเลยครับเชิญครับคุณจะพบว่าประตูบ้านของรอยแปลกมากครับมันเป็นทรงครึ่งวงกลมที่ติดอยู่บนแกนหมุนมันทําให้เรานึกถึงรูปทรงกลมคุณจะได้พบมันตามจุดต่างๆในบ้าน โอเคครับรอยพาผมชมอณาจาักรของคุณได้เลยครับไปเดินชมกันเลยครับว้าวมหัศจรรย์มากเลยตอนนี้เราอยู่ในส่วนที่พักอาศัยใช่หรือเปล่าครับครับโอ้ใช่นะการออกแบบในแบบเปิดนนะั้น่าสนใจนะครับและมันก็ยังอบอุ่นมากอีกด้วย ลักษณะที่โดดเด่นอีกอย่างในบ้านของรอยก็คือเพดานที่โค้งมนซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากความรักในสิน่งดนตรีของเขาลองดูที่เส้นโค้งนีส่สิขอบมุมลาดเอียงที่อยู่ทั่วห้องครัวยิ่งทำให้บ้านดูแปลกขึ้นไปอีกนี่ห้องอะไรเหรอครับโอ้ผมชอบจังขอเข้าไปได้ไหมได้ครับนี่ห้องอ่านหนังสือครับนี่ครับนอนได้ป่าวเนี่ยโอ้ได้สิครับเทำตัวสบายๆนอนอ่านหนังสือ,อได้ใช่ไหมครับเนี่ยแ<อ>ล็ปท็อปอยู่ในตัวคุณตายแล้วผมพึ่งนักทับแล็ปท็อปคุณตายเฮ้ยโอ้เยี่ยมมากครับรอยโทษทีนะครับเออโทษนะ ขอโทษจริงๆครับลอยเสียใจจริงฮะโอ้รู้อะไรไหมผมรู้แล้วว่าทำไมคุณถึงไม่ดูโทรทัศน์อ่ะผมผมมีห้องแบบนี้สิคุณสามารถชมธรรมชาติข้างนอกได้ด้วยรู้อะไรไหมมันสวยสุดๆเลยเลือเชื่อจริงๆครับคุณทําแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วฮะมันทําให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ที่บ้านเวลาที่ฝนตกคุณเห็นผ่านกระจกเออเห็นผ่านส่วนเปิดของบ้านมันทําให้คุณรู้สึกดี ป้าหมายหนึ่งของบ้านหลังนี้อยู่ที่การเชื่อมโยงกับธรรมชาติครับมีจุดดีๆสําหรับนั่งลงและนี่เป็นห้องพักผ่อนที่ดีมากเลยครับใช่โอ้แม่ได้นั่งชิวๆแบบนี้ฮะเยี่ยมจริงๆครับเหมาะกับการพักผ่อนมากเลยละฮะเอาละครับลุยต่อเยี่ยมจริงๆเยี่ยมมากขึ้นบันไดไปจะเป็นห้องสําหรับเรียนรู้ครับส่วนชั้นล่างจะเป็นที่ตั้งของห้องนอนผมคิดว่าห้องนี้เป็นห้องที่มีวิวที่สวยจริงๆดูนี่สิครับว้าว โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นล่างแล้วฮะแต่เรายังอยู่ริมหน้าผาอยู่ดีนะวิวดีมากเลยมันคือเนินลาดชันเนนชันมากๆครับตัวบ้าน<ม>ตีวงโคง้งล้อมรอบต้นซีดาขนาดใหญ่ครับถงทางเดินหลักก็เป็นทางโค้งเช่นกันแต่ชั้นล่างเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับเนี่ยชั้นล่างเห็นไหมส่วนตัวมากเลยครับในตอนที่ผมคิดว่าผมไม่ควรไปที่ชั้นล่างรรยก็พาผมไปชมสมบัติที่เขาเก็บเอาไว้ลองดูนี่ครับไหน นีขอดูนะมาเลยเชินได้แล้วเดี่ยครังเออรู้ได้ไงว่าผมชอบวายจริงผมชอบวายมากครับผมก็ชอบครับว้าว คุณชอบวายแบบไหนอะผมไม่ได้ชอบวายชนิดไหนมากเป็นพิเศษครับคุณชอบทั้งหมดเลยละสินะอย่นงั้นสินไหนผมไม่ชอบครับไม่มีเลยเอาเหรอคุณมีวายอยู่กี่ขวดนะฮะคร่าวๆแล้วกันนะสองพันถึงสองพันห้าร้อยขวดนะครับว้าวคุณทำยังไงกับวายที่มีอายุมากแล้วนะครับผมคิดว่าคุณคงซื้อวายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆประมาณว่าเออวันนี้จะดื่มขวดนี้ส่วนคนนี้ไม่ดื่มวันหลังอย่างนั้นสินะฮะ ผมมีสมุดที่ผมจดไว้ที่ผมมีวัไว้ครับวัยของผมมีอายุประมาณ1ิป,ปีหรือมากกว่านั้นครับเวลาที่ผมเปิดขวดวัผมจะบันทึกไว้ผมจะได้รู้ว่าผมควรจะเปิดอีกขวดเมื่อไรเดีเพื่อดูว่ามันใกล้หมดอายุหรือยังผมจะได้ดื่มวน์ที่เหลือในขวดให้หมดวๆถไว้ทมันยังเก็บได้อีกหลาย10ป,ปีผมก็ไม่จำเป็นต้องรีบเปิดไวน์ขวดอื่นๆเสียดา,ายครับค่อยๆเปิดเดี๋ยวก็เมาเองอ่ะคุณามใจตัวเองมากเลยนะ,นะแน่นอนคุณดื่มวน์ที่คุณซื้อมาเองเป็นแผนของผมเองครับโอเคครับ เลมาเป็นเกียรติมากเลยนะครับขอบคุณที่พาผมชมบ้านคุณขอบคุณที่พาผมมาที่นี่ด้วยและนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นของแบบนี้และอาจเป็นครั้งสุดท้ายด้วยคุณมีบ้านที่น่ารักอบอุ่นน่าสนใจและโดดเด่นมากจริงๆครับผมดีใจมากที่มานะครับยินดีเสมอขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับถึงเวลาต้องบอกลากันแล้วลาก่อนนะครับพวกคุณนั่นแหละครับขอตัวไปดื่มไวน์กับคุณลุงรอยกันนะ